สบายดีสบายดีมาทุกคนวันนี้ก็มาอยู่กับรถที่ช่องน้องรจนาล้องชานเนาะทุกคน ตอนนี้น้องรถก็อยู่ที่เรือนหลังเก่านะคะว่าสิมาอาบน้ำสารเนาะพอดีว่าน้ำสารขุดหน่อยหนึง
อาบยูเอ็นบอก
ชิเด้อไปเบิ่งกะอาบว่าส่งคน
โอ้ยเดี๋ยวสิบุกะไอ้ปองเปียกนี่
ตอนนี้มาเฮือนน้องปานดาว อันนี้กำลังบงอย่างทุกคนช่วงนี้อยู่ล้องชานคือว่าฮิตกันแท้
เออ
เป้ามาเด้อ
เนี่ย
เฮ้ยอันนั้นคือว่าตายเอาต้นใหญ่มาบงติ เอาห้องผู้เดินมาบง เออ
คือมาเฮ็ด
อันนี้ก็ อันแหละ
อีพ่อนี่เอ็ดอันนี้
สามต้นสามต้น
ได้สามแถว
อย่ามันสปุยเอา
มันสิอันนั้นมันสิบ่บ่ต้นเยอะอยู่สิเด้ออันยางเจ้า
พูด
เออ
ตาคุณน่ะ โนโลก
ไปเอาห้องผู้เด้อ
โลกเอาอยู่ส่วน ทางหันไม่ติดอย่าไปเฮ็ดอันใบกล้วยมัน
เดี๋ยวเราสิไปเบิ่งบ่อนอาบน้ำก่อนสิเป็นตาอาบบ่
กับบ่ด่างเนาะ
<laughs>
ด่างนี่ได้สิบสาวด่างตามบ้าน
ปานบ่ต้องมา เออน้ำขุ่นหน่อยนึงเพราะว่าฝนตก
เพิ่นก็เขียวมาโดดจุน
แม่นผู้ใดโดด
อืม
มื้อนี้บ่เห็นคนมาเนาะ เขาก็มักมาโดดว่ะ เออมันมีเขือ
เออ
เฮ็ดสั้นโพดเขือหั่นก็เลย
โอ้ยอยู่เถิงนี้พอดียังยาวพอดีน่ะ
โดดพี่ว่าไป อยู่อยู่ต้นไม้ที่ว่าแอน
โดเซอ เออ
แล้วขึ้นมาดิ
ขึ้นมาก็มีทางขึ้น
เสียวข้าเว้ย เคยฉันหนึ่งละแค้นอึก อันโดดนี่ละลอยข้ามไปพุ่นหวะ
สิลอยไปให้เด้อ อ่ะโดดนี้แล้วก็ลองลองมานี้แล้วก็ขึ้นนี่แล้ว
เออบ่มีได้คนเนาะ จุจั่วก็บ่อาบแล้วเนาะส่วนไปเลย
ส่วนบ่ ส่วนจะเค้กมา
ส่วนไหม
ไป
ไปส่วนวะ
เออ
โอ้ยตียุงให้ได้ อืมตัวใหญ่ใหญ่ปะนี่ทุกคน อันนี้เป็นบ่อนเก้าที่เราเคยมาตั้งแต่กี้สมัยเด็กน้อยพุ่นเนาะอันนี้ก็เป็นอันบ่อนเวนเหือนน้องรถเองสมัยตะกี้หันฟ้าวอาบน้ำแล้วก็ฟ้าวมาแอนเหืออยู่บ่อนนี้แหละย้อนอดีต
ฟ้าเฮ็ดเวียกฟ้าเฮ็ดเฮ็ดเวียกที่บ้าน
เออ <laughs> ย้อน
ยังบ่ทัน
ย้อนรอยอดีตตั้งแต่ยังน้อยเนาะถ้าบ่ได้มาแอนเมื่อใดโอ้ยคือใจสิขาดได้ยินเสียงอันบ่อนทางเหือ
ตุ้มตุ้มสิก็
บ่อนเฮือนเฮานี่ต้องจนว่าอันเป็นหอมนะอันความบ่อนเขาเจ้ามักมาอันนั้นนะมาแอนนะ
อาปะ
อาบก็อาบเอ้ยไป
ไป
ส่วนเด็กน้อยหลายๆคนนี่ไหม
เออไป
เออ โอ้
ก็ไปแล้วบ่เนาะ
ลอยอยู่เพิ่นสิบ่คักกว่าว่ะ
น้ำขึ้นแล้วเด้
ฝนตกเหนือได้หนิ
ตกแต่เมื่อคืนนู่นหรอ
รอญี่ปุ่นเอาวะ
เช้านี้มาสวยในน้ำอย่างบุคุณ
รอญี่ปุ่นเอาวะ
อืม จะมีอันไล่คนกับมาลอยอยู่นี่ไป ส่วนเบิ่งไง
เอ้ยใช่ไม่ไทย
อีไทยก็ลอยน้ำเป็นว่ะ อืม โอ้มาคุกอันนี้ แซ่บเด้ตัวนี้นะ ตั้งตัดมันวะนี่ ตัดเพชรเลย
ตัดมัน บ่เป็นดอกก็ได้
เออ
มันบ่งาม
โอ้ไปไปตะมบตะมบ สุกแล้วว่ามักปุกตัวนี้
อันนี้นานง่าย
อืม
ไม่ได้ง่าย
เออ
กูมีไม้น่ะ มีไม้เอาเกลือน่ะ
เฮ็ดไม้ตัวนึงเจ้าเห็ดเฮียเลย
ตอนนี้เราจะมาอาบน้ำ
น้ำแห้งดูดิทำเก้าอ่ะ
อ้อ
ตั้งเก้าแล้วเมื่อวานนี่ผู้ดีคักนะ
ลูกซิเบอร์
เออเบิ่งอยู่นี่ไปไกลเลย
มีนะไม้เอานะเอาไม้มาไหม
เอามาเอาเด้อ
นี่มาได้ตุกน้ำด้วย
อยู่กับแม่เด้อ ไปหาแม่
จะได้หัว
ลงทางเด้อ
ลงนี้เลย
ลงนี่ ระวังมืนเด้อ ไม่เห็นนะยันฝนตกมันสิมืน บ่อนนี้เป็นบ่อนประจำของเฮาเนาะ แต่กี้หันเขาเจ้าจะมามาอาบแต่แต่เดี๋ยวนี้เขาเจ้าบ่ค่อยมาละ
มาเลยเนาะ
มาก็บ่เฮงเดี๋ยวนี้
เฮาหักเฮ้งเฮาหักบูฮูคือเข้า เฮาหักบูฮูนำเข้า
ตะกี้มันมีตัวแย่ออกไปก็เดี๋ยวนี้มันหักมาละ
มาแม่แม่ตีแม่ตีได้
ก็ยังบ่ค้ำพันเลยกอ
ได้อยู่
โอ้ เนี่ย
โบนักน่ะ
นักวะ
อืมโบนักเบา
มีน้องแพนเค้กมาอาบน้ำ
มามาเตรียมลงมาเอาเกลือดู
โอ้ยตาย
ๆอุยตาย
อยู่หันมันมีทางลงบ้านนี่นะ
ฮะ
นี่นะ
บ่คุณ
ลูกเบิ้ง
นางอยู่หันเด้อยู่สิมาไกลเด้อ เบิ่งโทรศัพท์เด้อเป่าไปหาแม่เป่าน่ะ
อะ
ไปรีเอ็นกันเด้อ
เอาไหม เอาไหมแม่เค้กแล้วเฮ็ดจังเดือบัดนั้น
ก็มีผู้หนึงลงมาอยู่นี่เอ่ย ถ้าจับเกลือ
ลูกเบิ้ ง
มันสิบ่ตุรูดลงน้ำพุ่นว่ะ
เนี่ยเด้อ
จ้าเบิ้งแขนเบิ้งอันเครือกันนะเบิ้งอันนั้น
เอายับไปได้ไหม แม่เด้อที่จะรูดลง
เอาสมมุติเฮาฟางเอาอันนี้มันสิอันมันตกลงน้ำเลยวะ
แม่จะตกมา
เฮาหั่นน่ะ
เออ
หันมองหันมองอยู่หันตกลงน้ำเลยวะ
แม่ไปตก
เฮานี่แล้วบ่
ที่ไปนานจะคือ
ไปหาแม่ปาน
มันกระแกล้งมานี่เฮากับตั้งสติกระจับ
เอออะไรสมมติว่ามันตกมันตกลงน้ำเลยวะ
เออ
มองมืออยู่หนนะ
อืม
โอ้สิได้มาฟันไม้ตัวนั้นออกแหละซีกระโดอยู่หัน
ลูกก็จับ
สู้เฮงบ่ คือเป็นเสียวเสียวเว้ย เสียวข้าเว้ย
เคยแอนมือเทื่อนึงแล้ว
โอ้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  เจ็บบ่ลาว่ะ เจ็บบ่ <laughs> ขอโทษขอโทษ เจ็บเพลงมา
เราขึ้นไปกัน
สีเดียวเสีเดียว เออไปหาแม่ไป
แอนเธอที่ซ่องเธอที่ซ้ำแล้วบ่อยากมีแหงแล้วก็
เอ้ามันเมื่อย
มื้ออื่นนี่เจ็บหมดแหละเนี่ยเอาลงมาแม่
มันอันนี้มันสูงพูดไม่แท้เข้ากับมัดอยู่หันละอันเอามาแอนอยู่พี่บ่ไม่แท้แอนไปทางนั้นบ่
น้ำยันน้ำเลย
บ่มี บ่มีผู้ใดลงมาจับนี่วะ
ว่าอลิอลิเฮาว่าไปเบิ่งน้ำกันบ่ยันมีอันโคตรใหม่กว่า
บ่มี
ยันน้ำเลิกจะลงไปลงมึงเด้อ
แบบอันอีเค้กไปท้าจับเอาเผื่อไหม
เอาอันนี้มาเด้อ
อืม
บ่บ่ถ้าเอามาก็ได้อันนั้น
มาฮักปิ้นมาวะ
เออ
ไม่แท้ไม่พูดเด้อเอาไปมัด
ติกน้อย
ไม่แท้มัดใส่ตัวลุ่มพี่แล้วเฮาไปอยู่ลุ่มพี่แอนอันนี้มาอยู่กลางกกไม้พี่
ว้าอยู่เถียงกันโม่ เขาก็ยานคือกันกัน
อ่าอันอีเค้กบ่เคยแอนสัน
เคยเลยนะมาแอบน้ำกันเลย
มันโอ้ยมือหน้าให้เด็กน้อยขึ้นไปมัดไหมมัดเฮาให้เฮาแอนไปทางกลางวังพูดมาเฮนะ
อันนี้ก็กายว่ากลางวัง
บ่ความหมายว่าเฮาไปอยู่ลุ่มพูนะอันนี้เฮามาอยู่เทิงโพด
อันนี้เป็นจั่วมัด
เชื่อเหรอ
อืม
ฮะ
จับจับแน่นๆได้อีละบ่กูบ่มีแหงมือนะ
อันนี้อัน
ตอนนี้ก็ค่ำแล้วเนาะทุกคน ไป ช่วงนี้ฝนตกน้ำก็เอาคุณหน่อยนึง
อันนี้ค่ะ
ไปเลย จะยุ่งก็กัดแค้นเจ้า
เอฟ บ่เป็น เอฟเสียวอยู่นะ
ไอ้ลี่เอาบุได้นะไอ้ลี่ไม่นะ
เออบ่ได้ละได้ขึ้นมาเอาไปแล้วเด้อ
จะป้าแม่
ไปแล้วเด้อ
อืม
เอาจะมือ
จะยุ่ง
เลิกบ่
บ่
จำขี้ดินบ่
บ่จำพอดี
ไม่มันสั้นผู้เสื้อค่ะนะ มันเอาบ่ได้
ส่วนนะคุณเฮ็ดนะ โมเมนต์
เค้กสิลงไปพุ่นมา
มาไอ้ดีเฮ็ด ไอ้เลิกกันบ่
ฮะ
ฮะ เฮ้ยเลิกกันนะ เฮ้ย
เอ้ยบ่เก่งนะเอ้ยนี่
เฮ้ยรีบเอาไม้ให้ก่อน
เบิ่งเอ้ยลงไปเบิ่งก่อน
ป่าน เหือนอีร่ามันอยากสะผมเหรอ
บ่มีก็
เอ้ยเอ้ยเฮงเซี่ยวเอ้ยนะ
ไปเบิ่งเลือดสันทีสะไหม
เอ้ยบ่ได้อันมาอาบต้นเลยเอ้ยอันเซี่ยวลงจังเด้อล่ะ บ่
มันปิ้นก้นลง จับไม้ข้างล่างแม่
เปล่าไปอายาซาพ่อมือรีไป
ลงจังไหนวะเค้ก
ไปไหม
ลงปิ้นก้นลงไปเหยียบไม้ตัวนั้น
ได้ระบวนเก่งนะ
เออ
อึบ
อ่ะ
นะครับ พ่อแม่เอ้ย โอ๊ยขาสั้น
เออ
ขาสั้นน่ะ
สั้นก็
มันแท้มัดอยู่พี่ละลงอยู่ลุ่มบุญไม่เผื่อผ่าเห็ดจริง
เฮ้ยรีบลงไปขึ้นมาขึ้นมา อ่ะได้ปะ
อยู่หันก็ได้อยู่หันสองคนเลย
ครับ
หนู
กูนี่บ่หอมที่ได้ไปอาบอยู่ลุ่มเลย
ไปน้ำเก่งอยู่ตี้
โอ้ยได้อยู่
สิ่งนั้นนะคะก็ไปไล่โตอยู่พุ่น
อืม
มันคือบ่ไป
เสี่ยวเลย
ข้ากูกาวะ
ตะกี้มีไม้จับยันยังไข่เนาะ
ให้เขาเจ้ามาตอกใส่นี้
โอ้ยยังออกมาอีก
ยับออกไปยับไปยับไป
โอเค
เอา ได้ปะ เอ้ยรถเอ้ย
ขึ้นมาสินะ
เอาสื่อข้ากูก้าวไป
เนี่ย
หนึ่งสอง
ขึ้นมาขึ้นมา
ลงนี่ก็ลงไปอีกค่ะว่ะ
บ่
ไอเวรกรรม
นี่ลงกันนี่
มือนาซีสั่งเขาเจ้าเฮ็ดมือก่อน
มีแต่กระจัวมาอาบ
เฮ้ยจั่วเลย
อืม
เอาบ่มีเข้าไปวะ
เฮอรี่เฮอเฮอรี่นะคะสิเออจะจับเฮอรถ
ทุกคน ไปฮอแล้วค่ะแข่ง
แข้งเอ้ย
เออรถอาบกันบ่
เออเออสิไปอาบอยู่ลุมเออสิไปโดดอยู่ลุมมันเอา
ลงไปโลดนะ ลงไปเออไปถ่ายมุมลุ่มแม่
เออเนาะ มันเอาอีเค้กบ้าสัตว์
อาบเหรอบ่
มันพูดสิเอานะเฮซู
เค้กไปก่อนแล้วกูสิเอา
เออ เปลี่ยนกัน
เอามา
เออเนี่ยพริกบ้าบ้าน้ำพริก มาแล้วแม่
ไปตอนนี้น้องเพนเค้กกำลังสิไปเนาะเอาอย่าเอาไม้มาเกยได้ไปติดเออนะพาเลยตายได้มันอย่าไปพูดในหนึ่งเออ ไป
ไปแล้วบ้านอยู่ป้า
ยัง
เออรถ
ถ่ายมุมนี้ก่อนแน่ แล้วอ่านว่าน้าลุงกระถ่ายกูตอนลงไป ไปเลย
อืมกาปันเด้อ
กาไป
เฮ็ดเธอที่ซ่องแล้วสิยาม
เออเท่าที่ซอกเลยย่าแล้วนะไปบุบมีอันเด้อเอ้ยไปทดสอบเลยเดี๋ยวนี้นะ
เลยแห้งมันไปห้อย
นี่ไป
กาวบอกเลยนะ
ไปบ่ไปอินกองคุณบ่เนาะ
โอ้ยไปเลยนะให้ไปจังเด็กก็ได้ลงนะอะ
แม่นแท้อันอยู่พี่
อืม
แอนไปทางนั้น
ไปแล้วไหม
ไปเลย
นี่ไป มืดเขามืดเขาเดี๋ยวไปอาบได้นี่ <laughs> ไปเลย
แล้วเขาลอยข้ามฝั่งเหนือไปเลยบ่
เอาจับกล้องบ่ได้
ไป ไปเลย
หนึ่งสอง
เฮ้ยคุณนะ
เฮ้ยยังเด้อ ขอยามแล้วตี้
เอาเงี้ยเอา
มา ทุกคน
บ้าแบบนี้
เริ่มมืดละ
มา
ครับโอเค
คักคักลงมาเลยเอลี่
เอ๊ยยามแล้วตี้เพิ่น เดี๋ยวเด้อ
ตอนนี้ยังคาเซี่ยวก็
เฝ้าได้หน่อยเด้อ น้องแพนเค้กไปแล้วหนึ่งน้องน้องลี่ ไป
โอ้ยอย่าไปเกลือเลย
เออ
เฮ้ยเดี๋ยวซะ ไปเด้อสิโดดก่อนสิโดดจากนี้ไป รอฉันด้วย น้ำพริกไปละน้ำพริกไปแล้วอ่ะ น้ำพริกไปแล้วอ่ะ
อย่าโดดไก่เด้อโดดไก่ไก่เด้อคนหินเด้อ
บอลน้ำพริกไปละ
เนี่ยอยู่นี่เหรอบอก
มาแม่น้ำพริกอันกันน่ะ
โดดไก่ไก่เด้อมีคนหินเด้อ
บ่บ่มีนะ
บุญบนนี้ได
เออมีแต่มัน
ตังกลางกองอยู่เสือวะ
อู้น้ำสัตว์ขนาด
ยะ มันบ่ตกลงน้ำตีบ่
กะว่ามันมาตกกันแหละ
เออ
เออ
อันนี้อะโดดได้ปะ
ได้
ไปแล้วนะ
ระวังก้อนหิน
ไปแล้วนะคะทุกคน
เดินเลย
สายละ
โดดดีก็โดดดีนี่ก็ได้
บ่ได้อันอยู่ไหมฮะโดดนะเนาะตะกี้หันอยู่หันโดด
เออเดี๋ยวนี้มันหักเมื่อละแถวนี้เนอะ เออ
ลูกไฟ ลูกไฟ กะจิโดดได้
เป็นยังเด้อ
หัวใจ
หัวใจ
เออตกใจเว้ย ป้าบุจี้กว่ากีนี่
โอ้มือเดืออันเฮามาเอาสิช่วยแล้วบอกเขาเปลี่ยนแผนใหม่มัดใส่พี่ลาดมาอยู่พี่โดดนะ เด้อ ตื่นน้องนี้มันอยากตื่นน้องนี้มันอยากตื่นเนาะ ยังจ้า มาแม่นะพี่
โอ้ลอยลอยข้ามบ่ได้
ได้
เมื่อยแห้งก่อน
มันไม่ได้เลิกเลย
โอ้คานผู้ลกดู เฮกอาแม่โดนเลย
มาแม่ เอาแล้วนะ
โอ้ยตายตาย
ไอ้ละลง
เดี๋ยวกัน หนึ่งสอง ทำอยากตื่น
โอ้ยอยู่คนไหนตอบคุณ
เลิกเลิกเลิก
แม่แท้คนละแอนมาทางนี้ละอันทำมาอยู่นี่
เออตอน
จึงบบเซี่ยว
มันนั่น ยืดเถิงคุณกะคัก
ไอ้รถนั่นเราปกาโดดสูง
เอ้ยยานเอ้ยยานซุ่ง
หาแล้วตอนนั้นแห้ง
เอ้ยว่าเอ้ยซีกาวไปเลยมันกาวโบ
โอ้กึ่งอยู่น้ำนี่ก็เมื่อยเมื่อยก่อ
เออ เมื่อยเตอร์พะแล้ว น้ำกะสิอยากคุ้นๆหน่อยนึงเนาะเพราะว่าฝนตกสองมือละ เมื่อวานนี้เนี่ยน้ำเป็นตาอาบอะแท้ว่า เมื่อวานนี่น้ำเคี่ยวอะแท้ว่า
โอ้ย เลิกโอ้โอ้โอ้เป็นทีน
น้ำพริกมาละ
เนี่ย
<laughs> มื้อมาไปน้ำพริก มาฝึกมือว่ะ
บางว่ากันบ้าง
จืออีส้มได้แม่เนาะอีส้มพออยู่นอกทาง
ลอยบุเป็นตี้เนาะ อีส้มยังลอยบุเป็น
ฮะ
อีส้มยังลอยบุเป็น
ลอยน้ำนี่วะ
อีส้มนั่นลอยบัดเดือดแล้วได้กิน
กุ๊กกิ๊กก็เป็นวะ
ฮะ
เป็น
เป็นอีส้มนั่นลอยบัดเดือดได้กินน้ำบัดนั้นทำอีกเนาะ
มันไปห้าป่าวะ ไม่พูดเด้อ บุมีเพอร์ตี้
มึงเนี่ย
หนึ่งสอง
ลักลัก
มันจำดินนะด้วยนะ มาลอยแข่งกันขึ้น
เอาบ่
ไง
ว่าจะน่าลองอะไรว่าจะเป็นยังไง
ไปอินคุณบอก ลอยได้ก็คุณเนาะ
ไปเมื่อวะขึ้นหรอ
โดดอีกวันนี้ก่อน
เฮ้ย
มาโดดพร้อมกันไป
รถนี่
มาทำกันแล้ววะ
โอ้เมื่อไหร่มีฝนตกหนักเลย
ตกแค่ ตอนนี้ก็ค่ำแล้วเนาะทุกคน เฮ้ย
อ่านน้ำไวๆเลย
บอกกระแจงอยู่ก่อเฮ้ยทำถึกหน้ากอง เว้งมัว
เอามือเปียกเสร็จ
เออได้ละ โอ้ แถวนี้ยืนได้แถวนี้นะ
ยืนได้แต่ได้ใส่กำลังตลอด
เออ
ท่านผู้ชมก็มีนะ
<laughs> น้องน้องน้ำพริกบ่อาบ แล้วความเลย
น้ำนี่คือปากของเราว่า
เป็นจังได๋ สามคนเนาะอาบน้ำโอ้โดนนานแล้วที่บ่ได้มาอาบ ย้อนรอยย้อนหอยอดีต ตะกี้หันบ่มาอาบบ่ได้ บ้านนี้ต้องแม่นั่นทุกหมู่บ้านนี่มักอันเด็กน้อยมักมาแอนเถื่อนี่แหละทุกคน
อาบทุกๆมือตอนแรง
แม่น เพราะว่าอันต้นไม้นี่พอดีแย่ออกมาเด้เขาเจ้าก็สิมาเที่ยวทางเฮือนน้องรถแล้วก็ มาอาบ
นี่คน
ได้ยินเสียงเด็กน้อยเอิกอากเอิกอากเลย กลับมา
เออ
ไปขึ้น เออ
คนอื่นอาจจะเบิ่งว่ามันอันตราย
ก็บ่ได้อันตรายเพราะว่าเขาเรื่องแล้ว น้ำมันบ่ได้แม่นน้ำใหญ่เด้ ไปเดี๋ยวขึ้นก่อน อึบ มืดแล้วได้นี่นะ หกโมงเลยเนาะเอามานี่ ถ้าไม่ยามนั่นก็สิไข่ยามมันนะฮะนะเดี๋ยวนี้มันค่ำไวแล้วดิ ทางขึ้นเขาก็ทุละทะลังมาก
เด้ห้อยเขารถนั่นแหละ
ทุกคนตอนนี้เขาก็ขึ้นมาแล้วเนาะ พอดีเขามาค่ำโพดหกโมงแล้วเขามาอาบนี่ ก็เลยว่าสีมืดๆหน่อยนึง ขึ้นมาแล้วก็สีมาบงยางใส่เอื้อยเนาะ พอดีเอื้อยบงยางก็เลยว่าสีบงหน่อยนึงที่เห็นมืดๆนี่เพราะว่าหน้าเขามืดเนาะแล้วก็อันเป็นน้ำมันคำเด้ โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวบงยางหน่อยนึงแล้วพวกเราก็สิกลับเนาะ เดี๋ยวคลิปนี้น้องรถต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องน้องรจนาแล้วก็ช่องน้องลีด้วยนะคะเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบาย
บ๊ายบาย